สวัสดีครับผมหมอดูสายธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับวันนี้เรามาให้แนวทางฮานอยนะครับวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับเผื่อท่านเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ หวยหุ้นนะครับ เราก็จะทำการจับให้เลยนะครับผม เลขชุดแรกนะครับได้เลข 3 4 นะครับผม 3 4 นะครับ เลข 3 4 นะครับผม ชุดที่2นะครับได้เลข 68 นะครับ68 นะครับเลข68 นะครับวันอังคารนะครับผม ชุดที่3นะครับได้เลข4นะครับ อันนี้ได้เลข4ตัวเดียวนะครับผม ได้ชุดที่ ใบที่4นะครับได้เลข14นะครับ14นะครับผม ครับได้41นะครับ1441แล้วนะครับกลับให้พร้อมเลยนะครับ1441แล้วนะครับผม ชุดต่อไปเลยนะครับผมได้เลข11นะครับผม ชุดที่2นะครับ ได้11นะ ชุดที่2ใบที่2นะครับได้25นะครับได้เลข25นะ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับวันที่14นะครับวันอังคารนะครับ25นะครับผม ต่อเลยนะครับได้58นะครับได้เลข58นะ ได้58นะครับผม เลขต่อไปนะครับได้50นะครับได้เลข50เนาะ50นะครับใบที่ชุดที่2ใบที่4นะครับได้50นะครับผม ได้50นะครับ ใบที่5นะครับ ใบที่5ได้45นะครับได้45นะครับ ได้เลข45นะครับผมใบที่5นะคะ ตอนนี้เราทำการจับครบแล้วนะครับ2ชุดนะครับผม วันที่10วันที่14นะครับผม14นะครับ ชุดแรกนะครับได้เลข3 4 6 8 4แล้วก็1 4 4 1นะครับผมวันอังคารนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับหวยหุ้น หวย3รัฐหรือฮานอยนะครับผม ชุดที่2ได้1 1 2 5 5 8แล้วก็50แล้วก็45นะครับผม2ชุดนะครับ เลขได้2ชุดแล้วนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับวันที่14วันอังคารนะครับ มิถุนายนนะครับผม 2565 นะครับ ปี 65 นะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมันหมานเฮงๆรวยๆนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมอดูศาสตร์ธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับ เพื่อทำคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้เป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ในวันที่ 14 นะครับวันอังคารนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูศาสตร์ธรรม 95 ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย